สรุปธรรมเรื่อง ใครคือผู้ช่วยล้างทุกข์ เมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ก่อตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นแล้ว พระองค์ท่านได้วางแผนเผยแผ่ธรรม ให้อยู่ครบ ห้าพัน ปี และวางแผนให้องค์พระพุทธเจ้าน้อยลงสู่โลก ในธรรมกึ่งพุทธกาล เพื่อน้อมธรรม ของพระองค์ ลงสู่โลกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายให้พ้นทุกข์ โดยได้น้อมธรรมครบถึง สามพัน ตอน โดยองค์พระแม่โพธิสัตว์ก็ลงสู่โลกเพื่อฉุดช่วยดวงจิตนำพาเข้าสู่กระแสธรรมกึ่งพุทธกาล และ ได้มีหลักธรรม เพื่อให้การฉุดช่วยก่อเกิดความสำเร็จดังนี้ ธรรมในประการที่หนึ่ง ทุกคน ต้องเริ่มต้นด้วยการช่วยเหลือตนเองก่อน ก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือ จากบุคคลอื่น ธรรมในประการที่สอง ความเจริญของพระพุทธศาสนาจะดีแค่ไหน หากเรา ขาดความเพียรพยายาม เราก็จะ ไม่สามารถ ทำงานให้สำเร็จได้ เราต้องลุกขึ้นสู้ ก่อนที่จะมีคนอื่นมาช่วยเรา ธรรมในประการที่สาม ครูบาอาจารย์ทั้งหลายดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถช่วยเราได้ หากเราขาดความตั้งใจ ตั้งมั่น ในการบำเพ็ญปฏิบัติ เราก็จะไม่สามารถนำพาตนเอง เข้าสู่กระแสธรรมเกิดความสำเร็จได้ ธรรมในประการที่สี่ การศึกษาหลักธรรม ในอริยสัจสี่ให้รู้แจ้ง ค้นหา องค์ความรู้ต่างๆด้วยการฟังธรรม ก็จะคลายความทุกข์ได้ ธรรมในประการที่ห้า มันฝึกฝนตนเองให้ยอมรับความเป็นจริง ยอมรับกฎแห่งกรรม ในวัฏสงสาร ทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ ทุกสิ่ง มีภพ ก็มีจาก มีเกิดก็ต้องมีดับเป็นธรรมดา ธรรมในประการที่หก ยอมรับการเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมอยู่เสมอ กระแส แห่งวิบากกรรมกิเลสตัณหา ก็ต้องยอมรับที่จะแก้ไขตนเองให้ดีขึ้นเช่นกัน ธรรมในประการที่เจ็ด จงพิจารณาตามความเป็นจริงว่า ก่อนเรา จะออกจากทุกข์ได้ เราต้องช่วยเหลือตัวเองเสียก่อน ก่อนที่จะมีผู้อื่นมาช่วยเรา เราสามารถออกจากทุกข์ได้ด้วยการฟังธรรม การยอมรับความเป็นจริง การเปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเอง แต่ทุกสิ่งอย่างต้องใช้เวลา การเวลา จะพาให้เราหายทุกข์ ฝึกฝนตนเองให้ดีขึ้น และในที่สุด การเวลาก็จะพาเราไปในทิศทางที่ดีต่อไป